โอเคให้อภัยแล้วให้อภัยแล้วเรื่องเก่าๆขอบคุณมากหนุ่ย thank you คือเอาอย่างนี้นะพี่ขอถามจริงๆว่าพวกเราจะปล่อยให้เขา เล่นคอนเสิร์ตครั้งนี้เป็น The last จริงๆเหรอ ฮะขอเสียงหน่อย ผู้บริหารฮะผู้บริหารฮะ ผู้ขอเลยนะ เขาเนี่ยรอมา3 ปีเขาได้ดูนะ รออีก3 ปีข้างหน้าก็ได้ พี่ขอตั้งชื่อให้เลยนะว่าคอนเสิร์ตครั้งต่อไป ของเขานะ The Final ก็แล้วกันมันจะได้มีอีกทีนึงโอเคเปล่า โอเคป่ะถ้าเขาไม่รักษาสัญญาเราไปประท้วงที่หน้าแกรมมี่เลย อ๋อแล้วก็คราวหน้านะ ไม่ต้องเชิญเป็นแขกรับเชิญนะน่าจะไม่ไหวเลยนะ
พี่ครับ
ฉันจะมาดูเธอแล้วกัน
พี่ปุ๊ครับขอพูดแทนเพื่อนๆบนเวทีทุกคนได้ไหมครับ
ได้เลย
พี่ปุ๊ครับขอบคุณพี่มาก
จ้ะ
พี่คือไอดอลของพวกเรา
เอาอีกแล้วสรุปแล้วงงไหมใครไอดอลใครอ่ะ
จริง จริงไม่ใช่ไอดอลของผมและเพื่อนเท่านั้นนะพี่เป็นไอดอลของแฟนไมโครเลยจริงไหม จริงไหมครับ จริงสองมือส่งเสียงดังๆให้พี่ปุ๊เลยฝากพี่ปุ๊เลย
โอเคกลับได้แล้วใช่ไหม
พี่ผมฉากไปเลยได้ไหม
โอเคจากไปเลยฮะ
ทุกคนครับ
เพราะพี่มีอะไรจะพูดกับเขาด้วยฮะ
ทุกคนครับ เดี๋ยวฟังพี่ปุ๊ ผมจะลงไปอยู่ข้างๆแล้วก็ฟังพี่ปุ๊เหมือนพวกเธอทุกคน พร้อมไหม อย่าส่งเสียงดังมากนะผมตกใจ แต่ส่งเสียงให้พี่ปุ๊ให้ดังที่สุดเลย
โอเค ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากหนุ่ย I love you เอาอย่างนี้พี่ไม่ค่อยมั่นใจตัวเองเมื่อมาขึ้นเวทีที่นี่นะแต่พี่รู้สึกได้รับเกียรติจากเขามากเลย พี่แค่อยากจะรู้ว่ามีแฟนเพลงพี่กี่คนมาที่นี่นะฮะ พี่เห็นนะหน้าเนี่ยหน้าเด็กทั้งนั้นเลยมันทำหน้างงๆอยู่นะ บางคนเอามือถือกดไว้พี่คิดว่ามันน่าจะหา Google สะกดชื่ออัญชลีอยู่ แต่บอกให้เจอยัง อ๋อไม่อากาศ ยอหญิงนะไม่ใช่นอนหนูอัญชลี เออ โอเค ไม่จริงๆวันนี้มีแฟนเพลงพี่มาเยอะเหมือนกันนะอยู่ตรงไหน5 คนน่ะ <laughs> อยู่ตรงไหน ยกมือ ขอบคุณนะที่มา โอเค ไม่รู้ว่าคุณจะพร้อมไหมอย่างนะสำหรับเพลงพี่ต่อไปแต่ว่าพี่จะต้องขอหาเสียงหน่อย หาเสียงจากแฟนดอมหน่อยนะครับ เสียงอยู่ไหนจ๊ะ อ้าวใครรักไมโครบ้าง โอ้ยมาเต็ม ใครว่าพี่สวยบ้าง โอ้อันนี้ก็มาเต็มไม่ต้องสงสัยว่าต้องสวยจริงใครคิดว่าเสื้อพี่สวยบ้าง เฮ้ยใช้ได้เลยเอาอย่างนี้นะพี่ขอบคุณสำหรับ การเชียร์ของน้องมากๆเลย วันนี้พี่เลยมีโชว์พิเศษถึงเมื่อวานเนี่ยไม่ได้ทำแต่วันนี้พี่คิดว่าน้องเห็นเสื้อพี่สวยก็จริงแต่น้องยังไม่ได้เห็นข้างในใช่ไหม เฮ้ยไอ้นี่รอบพิเศษนะเว้ย อยากเห็นมาขอเสียงหน่อย แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ หนูคิดว่าไมโครเห็นไหมอ่ะคงไม่ได้เห็นมั้งเอ้าดู โอเค สุดท้ายแล้วน้องเดี๋ยวเก็บเสียงไว้ก่อน สุดท้ายแล้วจริงๆใครคิดว่าพี่แก่แก่ บางอย่างงดออกเสียงได้ เข้าใจไหม เมื่อวานเนี่ยเสียงลั่นเลยพี่แทบจะเดินลงไปเลยเว้ยมันต้องจริงใจเลยขนาดนั้น เอาแล้วคิดว่าวงไมโครไม่แก่เหรอ เฮ้ยนี่ตัวพ่อกันหมดแล้วนะเว้ยนะ งั้นเสียงอย่างนี้แสดงว่าพร้อมใช่ไหม อ้าวถ้าพร้อมแล้วรออะไรล่ะดนตรีมา ตรงไหน หรือเธอ หลับสบายดี หรือไร อยู่กับใครที่ไหน รู้ไหมยังมีใคร คิดถึงเธอ สุขขอบฟ้า แสงไกล ส่งใจไป ให้ถึงเธอ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉันขอเป็นส่วนหนึ่ง ของเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไปให้เธอให้พัดเอาความรู้สึกของฉันไปบอกเธอ บอกว่าฉันรักเธอห่วงเสมอ ฝากกับฟ้า และก็ดวงดาวให้คอยดูแลเธออยู่ ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ รักฉันยังอยู่ไม่ไกล หากชีวิต ของเธอ เจอวัน ที่ทุกข์ใจ อยากให้เธอรู้ไว้ ฉ นั้นยังไม่เคยจะทิ้งเธอ วันที่เธอร้อนรนจิตใจ วอนให้ลมพัดไปที่เธอ ให้พัดเอาความรู้สึก ของฉันไปบอกเธอช่วยกันบอกว่า บอกว่าฉันรักเธอ ห่วงเสมอ ทุกทาง ฝากกับฟ้า และก็ดวงดาว ที่คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ทำอะไรก็นึกในใจ ให้เธอปลอดภัยทุกอย่าง เจอกับใครก็ขอให้ไปบอกเธอ บอกว่าฉันรักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราว ฝากกับฟ้า และก็ดวงดาว ที่คอยดูแลเธออยู่ อยู่ที่ไหน ก็ตามส่งความรักให้เธอ ตรงข้างกายเธอ สุดยอดเลย รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล บอกว่าฉันรักเธอ ห่วงเสมอ ทุกคราวฝากกับฟ้า และก็ดวงดาว คอยดูแลเธออยู่ อยู่ ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ตรงข้างกายเธอ รักฉันวนเวียนอยู่ไม่ไกล ได้ใจ ขอบคุณทุกคนเลยจริงๆไม่เหนื่อยกันหรือไง เพลงไมโคร ไฟแลบเลยนะ มีพี่ป๊อตอีก มีพี่ปูอีกพี่ปูที่เบาสุดแล้วนะน้อง <laughs> มีคนจะให้ดอกไม้ใช่ไหมคะน้องเพน นี่หน้า